ครับก็ขอสวัสดี FC คนค้นหวยทุกท่านนะครับ คนค้นหวยคลิปนี้จะพา FC ไปค้นหาหลักร้อยสูตรใหม่นะครับ ซึ่งเป็นสูตรระยะสั้นนะครับ ถูก7งวดนะครับ ครับก่อนจะไปชมคลิปดูคำเตือนก่อนนะครับ คำเตือนช่องคนค้นหวย สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีห้ามรับชม แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม <coughs> ครับก็ขอสวัสดี FC คนค้นหวยทุกท่านนะครับ คนค้นหวยคลิปนี้ก็จะพา FC ไปค้นหาสูตรหลักร้อยนะครับ หลักร้อยเทียบจน2สูตรสูตรระยะสั้นใหม่ถูก7งวดนะครับ อันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ ซึ่งเป็นสูตรระยะสั้นนะครับ ลงไว้ในช่องนะครับ ถ้ามันเดินดีเราก็ใช้ต่อถ้าไม่เดินดีเราก็จะหยุดนะครับสำหรับสูตรใหม่นี้ ก็ถูกมาทั้งหมด7งวดนะครับ ครับก่อนจะไปชมงวด 1 ตุลาที่จะถึงนี้ก็จะให้ ดูไปตั้งแต่งวดแรกเลยนะครับ งวดแรก นะครับ หลักร้อยสูตรที่1 5ตัว สูตรที่2 4ตัวนะครับ เริ่มถูกไปตั้งแต่งวด196นะครับ <coughs> ก็จะบอกสูตร3งวดสุดท้ายเหมือนเดิมนะครับ ครับสำหรับงวดแรกเทียบชนแล้วได้1กับ5ผลรางวัลที่ออก196เข้าที่1หลักร้อยงวดต่อมาเทียบชนแล้วได้8ตัวเดียว ผลรางวัลที่ออก807เข้าที่8หลักร้อย งวดต่อมาเทียบชนแล้วได้041ผลรางวัลที่ออก417เข้าที่4หลักร้อย1เข้าที่หลัก10งวดต่อมาเทียบชนแล้วได้483ผลรางวัลที่ออก405เข้าที่4หลักร้อย5หลักหน่วย งวดต่อมาเทียบชนแล้วได้5ตัวเดียวผลรางวัลที่ออก594เข้าที่5หลักร้อย งวดต่อมาเทียบชนงวดนี้ไม่ชนนะครับงวดนี้ไม่ชน ผลรางวัลที่ออก 583 นะครับ งวดนี้ไม่ชนเข้าเฉพาะสูตรที่1นะครับเข้า5 หลักร้อยกับหลักสิบส่วนสูตรที่2นี้ไม่เข้านะครับมี6 3ตัวแล้วก็2งวดต่อมาเทียบชนแล้วได้1 3 4ผลรางวัลที่ออก3 3 2เข้าที่3หลักร้อยกับหลักสิบ งวดที่ผ่านมานะครับเทียบชนแล้วได้7กับ6ผลรางวัลที่ออก7 0 3เข้าที่7หลักร้อย งวดที่จะถึงนี้นะครับเทียบชนแล้วได้7 1 3นะครับ7 1 3ซึ่ง7ก็จะไปชนกับสูตร สรุปให้ไปแล้วนะครับได้2กับ7นะครับ เพราะฉะนั้นหลักร้อยงวดนี้ไปชนก็คือ7ตัวเดียวนะครับเด่นที่7นะครับงวดนี้นะครับ ครับจะบอกสูตรตั้งแต่ทำสูตรให้ดูตั้งแต่1 2 3 3งวดนะครับ3งวด เริ่มตั้งแต่งวด3 3 2 3 3 2สถิติ สูตรนี้ หลักร้อย5ตัวกับหลักร้อย4ตัวนะครับ ตำแหน่งที่ใช้หน่วยบนร้อยครั้ง4บวกเลขคงที่6 7นะครับ สูตรที่1นะครับ หน่วยบน เริ่มตั้งแต่583หน่วยบนของงวด583เดี๋ยว เริ่ม1 2 3เริ่มตั้งแต่หน่วยบนของงวด583ก็คือ304ก็คือ8นะครับ3กับ8มาตั้งนะครับ3กับ8มาตั้ง บวกเลขของที่6 7 6บวก3ได้9 7บวก8ได้5 5บวก9ได้14 4บวก9ได้13 4บวก5ได้9 9บวก5ได้4 4บวก9ได้13 3บวก4ได้7 7บวก4ได้11ได้แล้ว5ตำแหน่ง1 2 3 4 5นะครับ ต่อไป 1 3 4 9 3งวดนี้3ชนที่สูตรเดียว ต่อไปสูตรที่2หน่วยบนบวก10ครั้ง1เลขคงที่6 7หน่วยบนก็คือ3 10ครั้ง1ก็คือ7เราก็เอา3 7มา3 7มาตั้งบวกเลขคงที่6 7 6บวก3ได้9 7บวก7ได้14 4บวก9ได้13 3บวก4ได้7 3บวก9เป็น12 2บวก9ได้11เราเอา4ตำแหน่งนะครับ1 2 3 4ทีนี้เราก็มาทำการเทียบชนนะครับ1 1มี3 3มี4 4มี9 9ไม่มีได้3ตัวนะครับ1 3 4ผลรางวัลที่ออก3 3 2เข้าที่110นะครับ งวดต่อมา ตำแหน่งที่ใช้หน่วยบน104นะครับ หน่วยบน104หน่วยบนของงวด3 3 2ก็คือ2คือ2 2 104ก็คือ2 2 2นะครับ เราก็เอา2 2มาตั้ง2 2ตั้งบวกเลขตรงที่6 7 6บวก2ได้8 7บวก2ได้9 9บวก8ได้17 7บวก8ได้15 7บวก9เป็น16 6บวก9ได้15 5บวก6ได้11 1บวก5ได้6 6บวก5ได้11ก็ได้5ตำแหน่งเหมือนเดิมนะครับ1 2 3 4 5ต่อไปสูตรที่2ตำแหน่งที่ใช้หน่วยบน14บวกเลขของที่6 7หน่วยบนก็คือ2 11 11ก็คือ2ก็ได้2 2 2 2นะครับ2 2มา2 2มาตั้งบวกเลขของที่6 7 6บวก2ได้8 7บวก2ได้9 9บวก8ได้17 7บวก9ได้16 7บวก8ได้15 5บวก8เป็น13ได้แล้ว3 4ตำแหน่ง1 2 3 4เราก็มาทำการเทียบชนเหมือนเดิมนะครับ1มีไหมไม่มี5มีไหม5ไม่มี7มีไหม7มี7มีเอามาวาง6มีไหม6มี6มีเอามาวาง1ไม่มีนะครับ ผลลงได้7กับ6ผลรางวัลที่ออก703เข้าที่7หลักร้อย ต่อไปงวดที่จะถึงนี้1 ตุลา 65นะครับ หน่วยบน104หน่วยบน104ของงวด703หน่วยบน104ก็คือ34เราก็เอา34มาตั้ง บวกเลขคงที่6 7 6บวก9 6บวก3ได้9 7บวก4ได้11 1บวก9ได้10 0บวก9ได้9 0บวก1ได้1 1บวก1ได้2 2บวก1ได้3 3บวก2เป็น5 5บวก2เป็น7ก็ได้แล้ว5ตำแหน่งเหมือนเดิม1 2 3 4 5ต่อไปสูตรที่2สูตรที่2หน่วยบน11บวกเลขคงที่6 7หน่วยบนก็คือ31ก็คือ7ก็ได้37 37ตั้งก็เอา6 7มาเป็นตัวบวก6บวก3ได้9 7บวก7ได้14 4บวก9ได้13 3บวก4ได้7 3บวก9ได้12 2บวก1ได้11ก็ได้แล้ว4ตำแหน่ง1 2 3 4เทียบชนนะครับทำการเทียบชน7มีไหม7มี7มาวาง9มีไหม9ไม่มี0มีไหม0ไม่มี1มีไหม1มีเอา1มาวาง3มีไหม3มีเอา3มาวางก็ได้แล้วนะครับ713นะครับ713สูตรนี้เป็นสูตรระยะสั้นถูกมา7งวด นะครับเริ่มถูกมาตั้งแต่196ผิด1งวดนะครับ สูตรนี้ก็ลงในช่องไว้ ถ้าสูตรมันเดินดีเข้าดีเราก็ใช้ต่อนะครับถ้า ไม่เดินเราก็จะหยุดใช้แล้วก็หาสูตรที่มันเดิน นะครับ เพราะฉะนั้น713ก็จะ ตัวสรุปก็ได้7กับ2นะครับหลักร้อยได้7กับ2เพราะฉะนั้นที่เอา713ไปเทียบชนก็จะ เด่นที่7นะครับเด่นที่7นะครับ หลักร้อยงวดนี้ ฟันธง7นะครับ รองข้อ2นะครับงวดนี้นะครับ ให้เป็นเด่นที่7นะครับรองที่2นะครับ สำหรับชุด2ตัวบน3ตัวบนก็ ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ไม่เปลี่ยนแปลงก็ยังเหมือนเดิมนะครับ15 19นะครับ3ชุด3ตัว715อันดับ1 795อันดับ2นะครับ1 2อันดับ3อันดับ4นะครับ 4ชุดนี้ นะครับ4ชุดนี้ ปกติ เด่นอันดับ1อันดับ2อันดับ3อันดับ4คนค้นหวยก็จัดหนัก เป็นพิเศษนะครับส่วนตัวนะครับส่วนตัวคนค้นหวยก็จัดหนักเป็นพิเศษ1 2 3 4ส่วนด้านล่างตัวรองก็ลองไว้นะครับลองไว้นิดหน่อยนะครับลองไว้ แต่4ชุดนี้ก็จัดหนักนะครับจัดหนัก เพราะว่าไม่เข้าตัวเด่นก็จะเข้าตัวรองนะครับ1 2 3 4นะครับ ส่วนชุด2ตัวนะครับ2ตัวก็1 2เหมือนเดิมนะครับส่วนชุดรองก็ยังเหมือนเดิมนะครับชุดรอง ครับสำหรับ งวดนี้ วันนี้ก็วันที่26แล้วนะครับก็เหลืออีก1 2 3 4อีก4วันนะครับก็ขอให้ FC คนค้นหวยทุกท่านนะครับจงโชคดีไปด้วยกันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเท่านี้นะครับ ครับก็ขอสวัสดีครับ